ถึงแม่น้ำฟังนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวมาถ่ายวิวสวยๆงามๆให้ทุกคนเบิ่งค่ะ โอ้ย เน่าซ้ำอืม แต่เห็ดเผิงเน่าค่ะทุกคน นี่ออเอเอนี่ก็บ่ได้ นี่ก็เน่าคือเก่า เนี่ยค่ะ เห็นไหม เออเลยบ่ได้กินดอก หัวมันเด้หัวก็มีแต่หนอนค่ะ นะหนอนจอเบิด บ่ได้กินดอกค่ะเห็ดเผิงหวาน ทุกคนมาออกหลายแท้ เพราะว่าแม่นว่าแม่นเห็ดเห็ดกับใบไม้สีคือกันเอาโลดทุกคน เหลืองเออเฮออยู่ค่ะ แม่นเบิดนี่ มาค่ะเก็บ เก็บที่ได้กลับบ้าน เพกเนียมทางแล้วปะนี่ ดู โอ้ยหลายกากหลายเนี่ย ได้เต็มถังอีกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะเอาจะเจอเก็บกันเด้อค่ะ นี่ค่ะเห็ดที่เก็บมาได้ ก็เก็บยังบ่ทันได้แล้วดอกค่ะยังเหลืออยู่ ฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวให้พระเอกกินก่อนค่ะ เนี่ยเราถ่าเราก็ถ่าอีหลีน่ะวะ ถ้าบ่มาเฮ็ดก็บ่ได้กินดอก พระเอก เฝ้าถ่าอยู่นั่นล่ะ เจ๊เจิมก็มาเฮ็ดกับข้าวง่ายๆให้เรากินดอกค่ะ เฮ็ดแบบว่าคือ English breakfast นั่นแหมอาหารใน มันมีถั่วมันมีเบคอนอิหยังเฮ็ดให้เรากินง่ายๆหั่นล่ะ กับไข่นำ เฮ็ดกินไปโลดพระเอก เฮ็ดกินบ่เป็นเนาะ ถ้ากินแต่นำยายเจิม จั่งว่าล่ะเราก็เฮ็ดกินแต่ง่ายๆเนาะเราอยู่เคยอยู่ผู้เดียวเลยกับข้าวกับน้ำบ่เป็น กินแต่อาหารสำเร็จ เจิมก็ได้มาเฮ็ดให้เรากินเราก็ต้องท่าล่ะเนาะค่ะทุกคน เป็นหยังดอกยายเจิมมักเฮ็ดอยู่ดอกกับข้าวก็ เดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันแดดมันแห้งโพดยายเจิมยังบ่ทันนั่งดอกเดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อนถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก่อน มึงดูพุ่นน่ะแดดยังไง แจ่มแซมอยู่พุ่นน่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน พาทุกคนไปเก็บเห็ด เห็ดค่ะเห็ด เห็ดหลายหลายยังเก็บบ่แล้วดอกค่ะเฝ้ามาเฮ็ดกับข้าวให้พระเอกกิน เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดบ่อั่น บ่ยากดอกเฮ็ดคราวเดียวเฮ็ดให้เลากินนะคะแล้วมื้ออื่นค่อยสิไปเก็บอีกนี่มันก็ค่ำแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้วยายเจิมก็ยุงสิสิกัด จักมื้ออื่นสิแดดคือมื้อนี้บ่บุ นี่ค่ะได้มีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งดูทุกคน พระเอกนั่นว่าโอ๊ยโทรไปเก็บมาหม้องใดอีกว่าซั่นมันคือหลายแท้โอ๊ยก็หม้องเคยไปเก็บหั้นล่ะดอกมันหลายหั้นดอก โอ๊ยคักแน่เนาะว่าซั่นว่า มาอ่างทุกคน ทุกคนกินส้ม ส้มหวานหวานค่ะ อืม หวาน อืม อยากให้อากาศเป็นจั่งซี้อั่น โดนโดนแหมค่ะทุกคน ปีนี้นะมันบ่ค่อยไอ้ อากาศแบบเนี้ยบ่ค่อยมีเลย มีตั้งแต่หนาวกับหนาว เปิดไฟ เป็นจั่งใดทุกคน สบายดีบ่ ยายเจมบอกคอยอยู่เด้อค่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะ คอยอยู่ก็คือว่า ค่อยสบายแหน่บ่สบายแหน่นะคะทุกคน แต่สิมานั่งเว้าแต่เรื่องเจ็บเรื่องป่วยทุกคนฟังมันก็ มันก็บ่ม่วนนะคะ ที่เฮ็ดตั้งแต่คลิปให้คลิปสนุกสนานให้ทุกคนได้เบิ่งให้มีความสุขนำกันธรรม อันวิวธรรมชาติจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ให้ทุกคนใน ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนในทั่วโลกนะที่เป็นกำลังใจให้เจิม ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงซุมื้อเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ Thank you for watching. See you next video. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เห็ดเดี๋ยวเจิมจะไปเก็บต่อ แล้วมื้ออื่นพุ่นล่ะค่ะ คลิปเก็บเห็ดคลิปเบิ่งดอกไม้คลิปเบิ่งป่าไม้ ธรรมชาติธรรมชาติค่ะ มาดูทุกคน มาดูอาหารวันนี้ เหมือนเป็นอาหารเช้าเลยใช่ไหมคะ จะมีถั่ว ซอสมะเขือเทศแล้วก็ไส้กรอก ลูกชิ้นนี่อย่างก็ไส้กรอกทอดนั่นแหละเนาะกับไอ้ กับไข่ดาวสองฟองอันนี้ของพระเอกค่ะ อันนี้ของยายเจิ้ม ของยายเจิ้มไข่ดาวฟองเดียวแล้วก็ลูกลูกลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดเหมือนกันค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันได้ค่ะ โอ้ย เห็นนางกินบ่นอคือไทยทุกคนเบิ่งซื้อกับพ่อเนาะค่ะ มั่วหนาแซ่บอ่ะนะ ไม่ต้องดูหรอกนะคะเห็นกับข้าวก็พอ